ฮัลโหลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel เราวันนี้เรามาอยู่ใน map เดิมอีกแล้วเช่นเคยก็คือ Grand Piece Online กับอัปเดตวาเลนไทน์นั่นเอง ซึ่งโอ้ผมก็รอคอยมา นานมาก นานนานว่าจะมีอัปเดตสักที เฮ้ย ในที่สุดก็มีอัปเดต ซึ่งวันนี้พี่จะมาทำคลิปแบบง่ายๆเลยก็คือจะพาไปเกาะ พูดเกาะไม่ได้ดิ มันคือดัน มันคือ dungeon น้องๆหลายคนอาจจะแบบว่า เอ้ย โอ้โห มันเกาะมันอยู่ไหนว่าเกาะอยู่โลกหนึ่งโลกสองอ๋อ จริงๆไม่ใช่นะ เกาะมัน มันไม่ใช่เกาะ มันคือ dungeon โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปหน้าเกมก่อนเลย โอเค เราก็มาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่างแรกเลยให้เรากดไปที่ Play แล้วก็ Universe Hub เลย ปึ๊บ อ่า มันจะไม่ได้อยู่ตามเกาะหรืออะไรในเซิร์ฟเวอร์นะ มัน มันคือ dungeon เนี่ย เห็นอะไรแปลกๆไหม นี่ Cupid Dungeon เห็นไหมอันนี้คืออีเวนท์ที่เขาเอาเอาเข้ามาก็ รู้สึกว่า มันจะมีกี่ wave อันนี้พี่ยังไม่ยังไม่ได้เข้าไปลองดูนะ แต่ว่าเห็นว่าพอเราจบ wave แปดปุ๊บเราจะมันจะสุ่ม random ผลปีศาจเลย ซึ่ง ดีดีมากเลย เพราะว่ามันอยู่แค่ wave แปดถือว่าหาผลได้เร็วมาก แจม โอเคเดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่ง warp เข้าไปดู dungeon ข้างในว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง
One hour later.
โอเคแล้วพี่ก็มาอยู่ในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดันนี่ค่อนข้างที่จะ ง่ายดีนะ เพราะว่ามันมี เหมือนให้เรายืนอยู่ข้างบนน่ะ ซึ่ง อยู่แล้วตาม step ผลแสงก็จีไป ค่อนข้างง่ายเลยนะ ง่ายมาก แต่พี่ไม่รู้ว่าบอสมันจะโหดหรือเปล่านะ ถ้าน้องๆรู้ก็ช่วยแบบคอมเมนต์แบบว่ามี trick อะไรหรือเปล่าว่าตีบอสควรจะทำอะไรก็สามารถแบ่งปันข้อมูลบอกได้เลย โอเค ตอนนี้อยู่ประมาณตรงนี้ ก็มอนพวกนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเลือดมันเยอะกว่าดันทั่วๆไปหรือเปล่านะ ปึ๊บ โอเค ก็ ตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มอนมันก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยพูดผิด มอนมันก็ไม่ค่อยแบบอ่าไงเดียไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ ก็ก็ประมาณนี้แหละข้อมูลถ้าแบบพี่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。